ปัญหาใหญ่อีกข้อที่สำคัญที่ทำให้หลายคนหนักใจนะครับก็คือการประมาณค่าใช้จ่ายในการสร้างบ้าน ไหนจะกลัวว่างบประมาณจะบานปลาย ไหนจะกลัวว่าโดนคิดราคาเกินจริง วันนี้ผมมีวิธีการประมาณค่าใช้จ่ายโดยประมาณครับจากพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน ขั้นตอนที่1นะครับเป็นการคิดพื้นที่บ้านแบบคร่าวๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามีพื้นที่ขนาดนะครับด้านกว้าง 5 เมตร แล้วก็ด้านยาวเท่ากับ 20 เมตรนะครับการคิดพื้นที่ก็คือด้านกว้างคูณกับด้านยาว 20 คูณ 5 เราจะได้พื้นที่ประมาณ 100 ตารางเมตรครับ ขั้นตอนที่2นะครับดูประเภทของบ้านที่เราต้องการจะสร้างนะครับบ้านไม้หรือบ้านปูน แล้วก็จำนวนของชั้นนะครับ สมมุติว่ากรณีของเราเนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับผม ขั้นตอนที่3นะครับในราคาประเมินของมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทย จะแบ่งค่าก่อสร้างเอาไว้เป็น 3 ระดับนะครับก็คือต่ำปานกลางและสูง ซึ่งจะแตกต่างกันที่คุณภาพของวัสดุที่ใช้ ถ้าต้องการใช้วัสดุที่ดีให้คิดจากช่องราคาสูงนะครับ จากพื้นที่ 100 ตารางเมตรของเรานะครับ ราคาประเมินค่าก่อสร้างสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวกว้าง 5 เมตร ราคาประเมินแบบสูงนะครับจะอยู่ที่ 15,000 บาท 100 คูณกับ 15,000 ค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 บาท ซึ่งยังไม่รวมงานตกแต่งภายในครับผม แต่ถ้าใครอยากจะทราบราคาตามวัสดุที่จะเลือกใช้จริง สามารถมาหาเราได้ที่ SCG Home Solution ได้เลยนะครับ เรามีบริการประมาณราคาและปริมาณวัสดุให้ฟรี รับรองว่างบประมาณไม่บานปลาย ที่สำคัญ no worry ได้เลยครับ